มาบาดที่นี่มาพ้อกับขบวนรำบ้านหนองควาย ตำบลวังหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคายนะจ๊ะ ขบวนนางรำเด้อ หนองควาย ตำบลวังหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคายเด้อ ขบวนนางรำบ้านหนองควาย จักลูกผู้ใดดอกที่แม่นสวย อันนี้จำได้ว่าลูกผู้ใหญ่บ้าน สุดยอดเลย สวยงามอลังการอีหลีเด้อค่ะเด้อ ของบ้านหนองควายนี่ มีแต่ผู้งามๆ อีหล่าอีแม่เอาข้าวกับหยังให้กินมาผู้งามแต่ละลูก พุ้นน่ะ อยากมีลูกชายเด้วะ หล่อแท้ อันนี้หลานสาวยายเลิศ งามบ่มึงจะว่าพุ้นน่ะ สวยงามเด้อ ลูกสาวแม่ยายย่อมนี่ หลานสาวยายเลิศนี่ เห็นบ่ ผู้บักงามหนึ่ง มาเด้อ บัดนี้สิพาไปเบิ่งขบวนนางรำ ลำเซิงแห่นางแมว เพิ่นว่าลำเซิงแห่นางแมวจ้า
ก็ไม่ เอ้า ธรรมดานะครับ ท่านผู้ใหญ่
หลานตัวนี้
ประวิตร เงินแก้วนะครับ ท่านผู้ช่วยสุจินตา นาหัวดินนะครับ
ขบวนนางรำบ้านหนองควาย ป้าด สวยงามอลังการคัก ย้อนแสงจักหน่อยนะคะเด้อ มันย้อนแสงจักหน่อย
ของหนองแวงคำภูนะครับ
เซิ้งนางแมวเพิ่นว่า ขบวนนางรำบ้านหนองควาย ตำบลวังหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคายเด้อค่ะเด้อ สวยงามจ้า
เอาจริงๆ บ่คะ
บ่ปานใด <laughs> บ่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วค่ะ
จ้า ไม่ไหวแล้วจ้า จังแม่นเป็นตาฮัก
ยิ้มลูกยิ้ม ยิ้มให้ยายเลย
ขบวนของบ้านหนองควายเด้อค่ะเด้อ ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนี่ หลานสาวยายเลิศเด้อนี่เด้อ พุ้นน่ะ ยิ้มก็หวาน รำก็สวย พุ้นน่ะ หยวบหยวบ เฮ้ย ปวดพ่อ อ้าว มาพ้อน้องสาวบัดนี้นี่ เอ้ย ปีนี้มาอยู่ข้างหน้า แปลว่านางพัฒนาขึ้น รำสวยนะจ๊ะ โอ้ย บ่เมาแล้วเด้ อันนี้เมียผู้ใหญ่บ้าน อันนี้เมียผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองควาย <laughs> สำลักน้ำ อันนี้เมียสารวัตรกำนัน เบิ่งดู สะออนบ้านเพิ่นมีแต่คนสวยๆ อันนี้ สอบต. แต๋วนี่บุญธรรมนะคะ สวยงามจ้ะ มา มา ผู้ช่วยลำไย อันนี้ผู้ช่วยลำไยคนสวยนะจ๊ะ ถ่ายคลิปจ้ะ เอ้า สะออนเด้ ออนซอนเด้ คนมาหลายแท้ หลายคักหลายแน่ อันนี้ก็หลานสาวยายเลิศเด้นี่ อ้าย อันนี้เมียรองนายก อบต. วังหลวงนะจ๊ะ คือแดดแต่บัดนี้เอิ้นฝนมาแดด <laughs> หลงเลยอย่าหลง อันนี้พี่นางข่อยเด้อ นี่พี่นางยายเลิศเด้อนี่ ว่าสวยว่าจะว่าสวยเลย พี่นางข่อย
น้ำตาไหลแทนคนโดนแล้ว ขอนางแมวแอวฟ้าขอฝน ซอยลูกโอนคนบ้านหมู่ข่อย ควายผู้จ้อยกะหญ้าบ่มีกิน ฟ้าได้ยินกะปล่อยฝนมาซอย อีสานข่อยสิอยู่ซุ่มกินเย็น เทลงมาละฝนเทลงมา เทลงมาละฝนเทลงมา นางแมวเอ้ยขอสาวให้แน่ บ่ได้แท้ๆ ก็ขอฟ้าขอฝน ขอน้ำมนต์รดหัวนางแมว ขอแงวแอวขอนางจากฟ้า บอกคนว่าแผ่นดินอีสาน แล้งมานานละชาวบ้านเดือดร้อน ดินอ่อนๆ ระแหงแยกแตกเกิด คุณสิเลือกกะตายก่อนเด้อสู ตกลงมาละฝนตกลงมา ฝนบ่มาละเข้านาตายแห้ง อีสานแล้งสิได้อยู่จั่งใด